สมเด็จพระพันปีหลวงเสด็จแล้ว คือดวงแก้วคืนดวงณห้วงหาว พนมบัวหัวใจประพรายพราว แผ่นดินร่ำฟ้าร้าวหนาวน้ำตา น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ พนักงาน สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี
เจ้าหน้าที่โยธาสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการซ่อมแซมผิวถนนตามจุดต่างๆในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีที่เป็นหลุมเป็นบ่อโดยได้มีการดำยางมะตอยสำเร็จรูปไปปิดทับพร้อมบดอัด ให้แน่นหนาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่สัญจรไปมาในเบื้องต้นครับ
นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่โยธาสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีออกซ่อมแซมผิวถนนสายต่างๆตามชุมชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีที่เป็นหลุมเป็นบ่อเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนหลังจากที่ได้รับคำสั่งดังกล่าวแล้วทางเจ้าหน้าที่โยธาสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมด้วยอุปกรณ์และยางมะตอยสำเร็จรูปออกดำเนินการในทันทีเช่นถนนในชุมชนศรีสุริโยไทยถนนนารายณ์มหาราชเป็นต้น โดยเจ้าหน้าที่โยธาสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีได้นำยางมะตอยสำเร็จรูปปิดทับผิวถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อจากนั้นได้มีการบดทับให้แน่น เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่สัญจรไปมาในเบื้องต้น ซึ่งการซ่อมผิวถนนโดยการนำยางมะตอยสำเร็จรูปไปปิดทับเป็นวิธีการซ่อมแซมที่ทำได้รวดเร็วเพื่อแก้ไขปัญหาสภาพถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อหรือแตกร้าวซึ่งช่วยให้ประชาชนเดินทางได้สะดวกและปลอดภัยมากขึ้นซึ่งในระยะยาวจะมีการซ่อมแซมผิวถนนดังกล่าวให้มั่นคงแข็งแรงต่อไป พร้อมกันนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรียังได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่โยธาสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีออกสำรวจผิวถนนชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีทั้งถนนสายหลักถนนสายรอง ว่ามีจุดไหนที่ชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อให้ดำเนินการซ่อมแซมในทันที หรือหากประชาชนพบเห็นผิวถนนชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อให้ยื่นคำร้องมาที่เทศบาลเมืองลพบุรี ทางเทศบาลเมืองลพบุรีจะส่งเจ้าหน้าที่ออกดำเนินการซ่อมแซมต่อไป ซึ่งการดำเนินการของเจ้าหน้าที่โยธาสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีในครั้งนี้เป็นการดำเนินการตามนโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐานที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้แถลงต่อสภาเทศบาลเมืองลพบุรีที่มุ่งปรับผิวถนนทางจราจรภายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ให้ได้มาตรฐานและปลอดภัยแก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ปัจจุบันเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ดำเนินการตามคำแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลเมืองลพบุรี หลังได้เข้ารับตำแหน่งโดยมุ่งเน้นการสานต่อภารกิจที่ได้ดำเนินการไว้ให้ต่อเนื่อง พร้อมที่จะพัฒนาปรับปรุงการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยแบ่งเป็น 7 นโยบายเร่งด่วนและ 8 นโยบายหลัก ซึ่งหนึ่งในนโยบายหลักคือนโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐาน คือมุ่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโดยการดำเนินการปรับปรุงผิวทางจราจรภายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีให้ได้มาตรฐาน เชื่อมโยงอย่างเป็นระบบ ปรับปรุงระบบระบายน้ำและวางมาตรการแนวทางป้องกัน และการเกิดน้ำท่วมในกรณีฝนตกในช่วงมรสุมของทุกปี พัฒนาระบบขนส่งสาธารณะให้เกิดความสะดวกและความปลอดภัยแก่ประชาชนผู้มารับบริการ ซึ่งทางคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการไปแล้วในหลายนโยบายตามที่ปรากฏให้ได้เห็นเป็นรูปธรรมครับ
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวสวัสดีครับ